ร้องเรียนคืออย่างนี้อ่าร้องเรียนเนี่ย ร้องเรียนไปที่คณะกรรมการ พิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเลยที่กลตล อยู่ที่ท่าน search ในอินเทอร์เน็ตนะไอ้สำนักงาน จเรตำรวจนะที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยส่งไป ผมเนี่ยโดยส่วนตัวไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่นผมต้องเอาเรื่องนี้ไปเข้าคณะกรรมการ เข้าคณะกรรมการก่อนกรรมการก็จะมีมติว่ารับเรื่องไม่รับเรื่องนะครับ ถ้ารับเรื่องแล้วกรรมการก็จะมีมติอีกว่า ให้เรวัชเนี่ย รับผิดชอบเรื่องนี้ไหมไปไต่สวนเรื่องนี้ไหม หรืออาจจะใช้คนอื่นก็ได้นะครับผมเลือกงานไม่ได้ผมเป็นแค่หนึ่งในแปดต้องเป็นมติกรรมการกันโหวตโหวตรับกันว่าจะให้ใครไป ถ้าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญต้องไปชนกับอิทธิพล ก็จะใช้เรวัชไป ถ้าเรื่องอื่นถ้าเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนก็จะใช้ท่านสมศรีไป ถ้าเรื่องเกี่ยวกับงานสอบสวนอาจจะใช้ท่านพลตำรวจโทอำนวยไป นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องทนาย กับตำรวจก็อาจจะใช้ท่านสุนทรที่เป็นกรรมการกลตลอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชนก็อาจจะใช้ท่านอาริยาไปอย่างเงี้ยคุณตุ๊กหรือคุณอาริยาไป คือเรามีกันแปดคนแล้วแต่เขาจะใช้ใครไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมีจเลเนี่ยเป็นทีมงานไปไปสอบเหมือนกับเป็นจันเจ้าออกไปไปมาแล้วก็มาฟ้องฟ้อง ฟ้องเป่าบุญจิ้นว่ามันผิดจริงไหมอะไรไหมนะครับมาเข้าศาลไคฟง ใครโดนร้องเข้ากรรมการนี้นะเตรียมตัวเลย แต่ตำรวจที่ โดนกลั่นแกล้งก็ขอให้มีความมั่นใจได้ว่าท่านจะได้รับความเป็นธรรมตรงนี้นะครับที่ใครที่ไปโวยวายโวยวายว่าตำรวจทำหน้าที่โดยไม่ชอบผิดอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะฮะ สุจริตไซเนี่ยเป็นเกราะกำบังนะครับมาแต่ก็ออกคำเตือนไปที่น้องๆแล้วผมยังไม่มีโอกาสไปประชุมตามกองบัญชาการต่างๆนะครับ ก็ถือช่องทางนี้ก็แล้วกันพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ คดีอะไรที่เขามาแจ้งความ ให้รับแจ้งความไว้ทั้งหมดเลย ผมรู้ว่ามันจะเกิด ช็อกขึ้นมา ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะคดีจะเพิ่มขึ้นเป็นแสนคดีสองแสนคดีเลย หนึ่งเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเวลาเขาร้องว่าคุณไม่รับแจ้งความเวลาผมไปดูผมต้องดูในรับแจ้งความไหมคุณไม่รับเนี่ยจบแล้วครับ คุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่น้องเอ้ยออกเลย ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะนั้นรับไปเถอะ ไม่ต้องขี้เกียจทำน้ำนวนกับพิมพ์ไปคนร้ายไม่รู้ตัว ว่าไปเขาโทรมาถามก็อย่าไปหงุดหงิด ก็บอกผมรับแจ้งความไว้แล้วครับ นะครับขั้นตอนถึงไหนอะไรยังไงก็ว่าไป นะครับส่วนส่วนใหญ่ที่จะร้องมาคือไปแจ้งความแล้วรถเขาหายตามจับไม่ได้ตำรวจไม่สนใจ พนักงานสอบสวนก็แจ้งไปว่าผมออกผมออกตำหนิรูปพรรณทรัพย์หายให้แล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบใครเป็นคนร้ายส่งฝ่ายสืบสวนแล้ว เพราะน้องมีหน้าที่นั่งทำสำนวนอยู่กับโรงพักเอาผู้ต้องหาไปฝากขังแค่สำนวนเองก็จะตายห่าแล้วฆ่าตัวตายกันแล้ว มันก็ให้ฝ่ายสืบสวนไปฝ่ายสืบสวนก็มีไม่กี่คนเก้าคนสิบคนเก้าคนสิบคน ไอ้เจ้าของเนี่ย อาจจะบอกรถจะออกไปหนองคายแล้วไอ้ฝ่ายสืบสวนมันไม่มีงบประมาณตามไป มันจะขับรถไปดักที่หนองคายเปล่าจะออกด่านชายแดนหรือว่าจะ ลงเรือ ลงเรือก็ไม่รู้ นะฮะ ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้รู้รัฐบาลจะได้รู้ไง ว่าไม่มีงบประมาณ คือตำรวจเนี่ยสมมุติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการยิงกันตายปึ้งเข้าไปนะ พนักงานสอบสวนก็ไปที่เกิดเหตุ พอไปดูที่เกิดเหตุเสร็จ ก็ออกหมายเรียกพยานมาอะไรมาออกหมายจับคนร้ายไอ้อย่างเงี้ยเขาไม่เปลืองเงิน เอาผู้ต้องหาไปฝากขังอย่างเงี้ยไม่เปลืองเงิน แต่ถ้ารู้ว่าใครเป็นคนยิงแล้วมันหนีไปเชียงใหม่ จะต้องขับรถไล่ตามไปเชียงใหม่ มันไม่มีงบประมาณให้งานตรงเนี้ยทางรัฐบาลจัดให้หน่อยเถอะ ว่าคดีหนึ่งจะมีให้ค่าใช้จ่ายตามจริง ถ้าจับได้แถว จังหวัดนั้นมันก็เปลืองค่าน้ำมันไม่กี่ร้อยแต่ถ้ามันหนีไปโน่นไปเฝ้าเฮ้ยมันจะหนีไปเชียงใหม่จะออกชายแดนเปล่าอย่างเงี้ย มันต้องไปวันรุ่งขึ้นก่อนนะ วันรุ่งขึ้นต้องไปทำ ยืมเงินสำรอง ราชการหน่อยว่าจะไปเชียงใหม่ใช้ระยะทางแปดร้อยกิโลเมตร นะน้ำมันกิโลละสี่ร้อยกว่าผู้อนุมัติจะ
ไม่ทันแล้ว
อนุมัติกว่าจะไปเบิกเงินกองไอ้เจ้าหน้าที่การเงินก็ใช้เวลาไปวันหนึ่งสองวันถ้าด่วนๆคดีใหญ่เขาให้วันหนึ่งคนร้ายมันไปไหนแล้ว แปดชั่วโมงมันถึงเชียงใหม่สิบชั่วโมงมันออกเชียงรายไปถึงเชียงตุงแล้ว มันไม่ทันพอไม่ทันไอ้นี้ไม่เป็นไรทันไม่ทันไม่เป็นไรสำรองจ่ายไปก่อนแต่มันไม่มีเงินให้เนี่ยสิ ผมถึงต้องจำนำสร้อยตลอดไงพอมีคดีใหญ่ ถ้ามีปล้นร้านทองนะ ตำรวจซวยยิ่งกว่าเจ้าของร้านทองอีกนะ ปล้นร้านทองยิงเจ้าของร้านทองตายคนร้ายได้ทองไปเป็นเงินหนึ่งล้านบาทตำรวจหมดมากกว่าหนึ่งล้านนะกว่าจะตามจับคนร้ายได้อะไรได้ แต่ มันไม่มีงบให้จ่าย ไม่มีงบค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้นะคนร้ายนะก่อเหตุนะ มันดีอย่างหนึ่ง มันมีกล้องให้ไงมันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะช่วยตำรวจนะฮะ น้องๆตำรวจก็อย่าเพิ่งดีใจนะ เกิดมึงไปเจอคดีในไร่ ไม่มีกล้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานเนี่ยหนูต้องทำเข้าไว้ ใครเป็นคนดีคนชั่วเนี่ยหนูต้องทำเข้าไว้ต้องรู้นะครับ นะฮะ แล้วเวลาสอบเข้าตำรวจเนี่ย ตอนสัมภาษณ์เนี่ยดูหุ่นด้วยถ้ามันน่อมแนมเลยเนี่ยก็อย่าไปเอา ให้มันตกสัมภาษณ์ไปเถอะเอามาแล้วก็เสียมากแต่งเครื่องแบบไปร้องไว้ไว้ไว้อย่างเงี้ยให้เขาตบอย่างเงี้ยไม่ได้อะมันก็ต้องเอาหมาดุหน่อย ดูท่ามันไม่เข้าท่าก็ให้มันตกสัมภาษณ์ไป นะครับคือสอบข้อเขียนผ่านแล้วมันเลือกคนเข้ามาเป็นตำรวจไม่ได้ไง แต่มันเสือกเรียนเก่งแต่ไม่มีศักยภาพที่จะปกป้องชาวบ้านได้ แต่ถ้าเข้ามาสายธุรการอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะมาธุรการสายที่ใช้เทคนิคใช้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องไปแต่งเครื่องแบบไปเป็นสายตรวจ อยู่ฝ่ายสืบสวนปราบปรามเนี่ยมันก็ต้อง คัดคนที่มันทัดเทียมที่จะไปสู้กับคนร้ายได้หน่อย แล้วก็ต้องเพิ่มหลักสูตรในโรงเรียนเนี่ย ไม่ต้องซ้ายหันขวาหันตบเท้าพร้อมมันไม่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันไอเนี่ยเอาไว้โชว์ ถ้าโอ้โหสวยมากเลยไอ้เหี้ยไปโดนคนร้ายยิงตายเนี่ยก็ฝึกเรื่องการต่อสู้ ฝึกเรื่องการยิงปืน ฝึกเรื่องการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยด้วยมีดฝึกวิ่ง ถ้าถ้าสมมุติผมมีอำนาจนะ ผมจะให้มาวิ่งเหมือนกับที่ผมเคย รับราชการอยู่เนี่ยผมก็วิ่งตัวผมก็วิ่งด้วยนะ วิ่ง เร็วสุดก็ต้องวิ่งหนึ่งกิโลวิ่ง speed เร็วเนี่ยหนึ่งกิโลปุ๊บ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 ใครวิ่งไม่ไหวจะช็อกตายก็ปล่อยมัน ถือว่า ถ้าป่วยก็ต้องเราจะได้เปลี่ยนหน้าที่ไม่ให้อยู่ฝ่ายปราบปรามไงนะฮะมันจะได้พัฒนาตัวอยู่เรื่อยๆให้มีร่างกายแข็งแรงไม่ใช่ไปปล่อยพุงพลุยอ้วนจนไปไม่ไหวอย่างเงี้ยแต่บางคนมันป่วยก็ต้องรักษากันอะไรกันและจัด จัดให้จัดหน้าที่ให้เหมาะนะตำรวจมันมีหลายฝ่าย บริการประชาชนก็ได้ไอ้นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็เอาไว้แผนกต้อนรับก็ได้มาเนี่ย